สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า มาแล้วค่ะ เมนูผัดกะเพราหนวดปลาหมึกนะคะ เดี๋ยวมื้อนี้ผัดกะเพราปลาหมึกนะจ้า หนวดปลาหมึกสด ต้มน้ำลวกหมึกจักคราวนะจ้าเนาะ หม้อเดือดแล้วเดี๋ยวลวกหมึกกันค่ะ ลวกแป๊บเดียวค่ะ จะลวกเสร็จแล้วค่ะ แต่คงจะบ่ทำหมดหรอกค่ะ เยอะเลย สงสัยต้องเหลือไว้ลวกจิ้มนำแหละจ้ะ ทำน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ ผัดครึ่งหนึ่งก็พอ ส่วนผสมทุกอย่างอยู่ในนี้หมดเลยนะคะ เครื่องปรุง บ่มีหยังหลายค่ะ แค่น้ำตาลนิดหน่อยแล้วก็ซอสหอยนิดหน่อยค่ะ เพราะว่าอยู่ในน้ำของปลาหมึกเพิ่นจะออกเค็มๆนะจ๊ะเนาะ ไปลงมือทำกันเลย ลงไปแล้วจ้า พระเอกของเรานะจ๊ะ ค่ะ ใส่ใบกะเพราลงไปแล้ว ปิดไฟนะจ๊ะเนาะ เสร็จแล้วจ้า เมนูผัดกะเพราหนวดปลาหมึกนะคะ แซ่บๆนำกันจ้าพี่น้องจ้า มีบ่คะ มีบ้านใดเปิดรับสมัครแม่บ้านบ่จ้า น้องโมสิไปกรอกใบสมัครไว้นะคะ สตาร์ทเดือนแรกเริ่มที่สามหมื่นห้าค่ะ สองเดือนต่อไป เดือนละสี่หมื่นค่ะ ผ่านโปรแล้วขอเป็นเดือนละห้าหมื่นรับไหวบ่คะ พี่น้องจ้า บ้านใดต้องการเปิดรับสมัครแม่บ้าน ติดต่อโมได้นะคะ ยินดีค่ะ เอาละจ้ะเนาะ มาเด้อจ้าพี่น้องจ๋า กินข้าวนำกันค่ะ แต่อยากจะบอกว่าเอิ้นพี่น้องกินข้าวหม้อข้าวยังบ่ทันได้เสียบอยู่จ้าพี่น้องจ๋า โมขอตัวไปเสียบหม้อข้าวก่อนเด้อจ้า ข้าวสุกแล้วมากินนำกันนะคะ ขอบพระคุณหลายๆนะคะ ถูกใจกดไลค์กดติดตามให้น้องโมในเด้อจ้า ทุกคอมเมนต์ตอบคือเก่าค่ะ แล้วก็ตามกลับทุกบ้านนะคะ ฮักและคิดถึงเสมอค่ะ คิดฮอดคิดถึงนะคะ บ๊ายบาย